ผู้หญิงสมัยนี้ก็งี่เง่าเอาแต่ใจ อย่างผัวจะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปคลายเครียดกับเพื่อนกับฝูงเมียก็ตามด่าตามว่าตามเช็ด หวงเอาไว้คนเดียวไม่รู้ตัวเองมีอะไรดีนักหนา บางรายผัวกลับบ้านสายชี้หน้าประจานด่ากลางซอยโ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 ยด่าไปด่าไป ลองผัวมันตายไปสิ มันจะนั่งร้องไห้แล้วเคาะฝาลงก๊อกก๊อกก๊อกไปที่ชอบที่ชอบ ไอ้ตอนที่ยังไม่ตายที่มันชอบก็ไม่ให้มันไป ปัญหามันก็เลยเกิด สาเหตุมันมาจากมันนี่ พอมีมันนี่เซ็กซี่มันก็เกิดสิโยม เพราะคนเรามันโลภหลงในกาม ไขว่คว้าหากันแล้วกัน หาความสุขกับเนื้อกับหนัง ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น สังเวชใจจริงๆเลย <sighs> อาตมาค่อนข้างจะโชคดี ต่อให้สวยขาวขนาดไหนก็ไม่ได้ขยี้พรหมจรรย์อาตมาหรอก เพราะอาตมาชอบคนดำ
นึกว่าไม่เอา